สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีข่าวทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อนะครับ ก็จะเป็นข่าวการพัฒนาเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงอากาศ ซึ่งเครื่องบินแบบนี้นะครับก็ยังคงมีความจำเป็น ในสงครามความขัดแย้งในปัจจุบันนี้ หรือแม้แต่ ในอนาคตครับที่กำลังเข้าสู่ยุค stealth ยุคของความเป็นล่องหนนั่นเอง ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสหรัฐอเมริกาณขณะนี้ครับพวกเขาได้ทำการพัฒนาเครื่องบินล่องหนใน Gen ห้า โดยเฉพาะ เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ ยี่สิบสอง ยังรวมถึงในอนาคตข้างหน้าครับก็จะมีการพัฒนาโครงการเครื่องบินขับไล่ในยุคต่อไป ที่เรียกว่า Next Generation ก็จะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ ในยุคที่หก แต่ท่านผู้ชมครับเครื่องบินหลากหลายประเภทนะครับมันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางการบุกเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม หรืออีกจะสื่อในระยะหนึ่งก็คือว่า มันมีความจำเป็นจะต้องทำการบินไกล ทีนี้หากว่าเมื่อทำการบินไกลนะครับสิ่งที่ยังคงเป็นอุปสรรคขัดขวางอยู่ก็คือว่าการเติมเชื้อเพลิงระหว่างกลางทางนี่นะครับ มันเป็นปัญหา ในแง่ของการซ่อนพราง หากว่าในปัจจุบันนี้ครับ มันจะยังไม่มีเครื่องบินลำใดนะครับเป็นลักษณะของการซ่อนพรางแล้วถ้าหากว่าเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบนี้นะครับมันมีการเข้าไปเติมเชื้อเพลิงกลางทะเลกับเครื่องบิน stealth มันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัวเครื่องบิน stealth ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถล่วงรู้ได้ว่า มันมีการเปิดเผยตนเองในขณะที่เครื่องบินนั้นทำการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็เลยทำให้ในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับต้องทำการพัฒนาเครื่องบินขับไล่เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบล่องหนครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไป ของหน่วยงานแผนกหนึ่ง ที่มาจากบริษัท Lockheed Martin เรียกว่าเป็นแผนกโครงการขั้นสูงครับของ Skunk Works นั่นเอง Skunk Works เนี่ยก็ถือว่าเป็นแผนกหนึ่งของบริษัท Lockheed Martin นะครับได้มีการนำเสนอแนวคิดใหม่ สำหรับการออกแบบเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศในอนาคต จะหมายถึงว่ามันเป็นแบบล่องหนนะครับ แต่ยังคงต้องมีการใช้นักบินด้วยเหตุผลประการหนึ่งก็คือว่าการพัฒนาเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนะครับที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย บางทีมีการพัฒนาเรื่องของโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับนะครับที่ประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ จะมีลักษณะที่มีขนาดเล็กแล้วก็สามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ครับแต่การใช้อากาศยานไร้คนขับเติมเชื้อเพลิงลักษณะเช่นนี้มันไม่สามารถรับประกันความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้ในอนาคตขณะที่มันกำลังเติมเชื้อเพลิง ก็เลยต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่ต้องพัฒนาอากาศยานที่ต้องใช้กำลังพล ก็เพราะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านั้นมันจะเกิดข้อผิดพลาดตรงไหน แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับการมีกำลังพลเนี่ยประจำการอยู่บนตัวอากาศยานก็จะช่วยให้แก้ไขปัญหาดังกล่าวได้แผนกการออกแบบขั้นสูง Skunk Works จึงได้มีการจัดทำรูปในเชิงกราฟิกที่ต้องการจะบ่งบอกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนนวัตกรรมใหม่นะครับที่เกี่ยวข้องกับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็จะเป็นอากาศยานรบในเจเนเรชันต่อไปในอนาคตแต่ว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยก็คงต้องใช้เงินทุนต่อไป Skunk Works จึงได้มีการนำเสนอภาพกราฟิก ที่ต้องการจะสื่อให้เห็นว่ามันจะมีเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ สองลำนะครับ ทำการเติมเชื้อเพลิงบริเวณส่วนด้านปลายปีก สำหรับอากาศยานตัวใหม่ทีนี้แนวคิดดังกล่าวก็ได้มีการถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนนะครับครั้งแรกในการประชุมประจำปีของ Airlift and Tanker Association หรือว่า เอ ที เอ ที่เพิ่งเสร็จสิ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับทีนี้ภาพดังกล่าวเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่ามันจะมีเรื่องของบูมเติมน้ำมันนะครับ มีลักษณะอยู่ใต้ปีก และก็มีองศาที่เอียงเล็กน้อย ทีนี้บูมดังกล่าวเนี่ยก็ถูกออกแบบมาเพื่อการซ่อนพรางโดยตรง ต้องการซ่อนเร้นจากการตรวจจับที่มาจากเรดาร์ของฝั่งข้าศึกนะครับแล้วก็ยังรวมถึงว่า ลำตัวอากาศยานนั้นท่านผู้ชมสังเกตให้ดีครับ จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นอย่างมากมันจะมีเป็นลักษณะเป็นเหมือนฟันเลื่อยนะครับบริเวณด้านบนแล้วตัวอากาศยานเนี่ยจะไม่กลมหรือไม่เป็นวงรีแต่กลับกลายเป็นว่ามันจะเป็นเหลี่ยม จะเรียกได้ว่าลักษณะของมันนั้นนะครับก็จะคล้ายคลึงกับเครื่องบินสเตลท์ล่องหนในปัจจุบันทีนี้การเติมเชื้อเพลิงในปัจจุบันนี้ครับมันก็จะมีการเติมด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ยสองแบบครับแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแท่งเหล็กออกมานะครับยื่นยาออกมาแล้วก็เติมบริเวณส่วนหน้าหรือว่ากลางลำตัวทีนี้เจ้าแท่งเหล็กนะครับหรือว่าแท่งจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นตรงๆติดตั้งบริเวณด้านท้ายของตัวอากาศยานเพื่อทำการจ่ายเชื้อเพลิงให้แก่พวกเครื่องบินต่างๆหรืออีกแบบหนึ่งครับก็จะเป็นลักษณะสายยางนะครับบริเวณด้านปลายเนี่ยก็จะเป็นกรวย เพื่อทำให้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์นะครับสามารถบินเข้าไปเติมเชื้อเพลิงได้กลางอากาศนะครับปัจจุบันนี้มันก็จะมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศไม่กี่รุ่นนะครับที่กองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยได้มีการใช้งานอยู่แต่ปัญหาของมันก็คือว่ามันไม่มีความเป็น stealth นะครับเพราะฉะนั้นการเติมเชื้อเพลิงที่ผ่านมานั้นมันมีปัญหาทางด้านเทคนิคมาโดยตลอดและก็ปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบูมนี่แหละครับ ที่มันยื่นออกมาแล้วก็เติมน้ำมันกลางอากาศนั่นเอง